ปลดหรือตัด บอร์ดหงส์กุมขมับกรณีรอยร้าวระหว่างกุนซืออย่างอาร์เนอร์สล็อตและซุปตาร์ของทีมอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งตามรายงานล่าสุด ฟาบริส ฮอว์กินส์ นักข่าวค่าย อาร์ เอ็ม ซี Sport ของฝรั่งเศสออกมารายงานว่า อาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ของทีมและบอร์ดบริหารของยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์มีความเห็นตรงกันที่จะถอดชื่อโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตัวรุกเบอร์หนึ่งของทีมที่ฟอร์มการเล่นตกลงไป ออกจากทีมในชุดบุกเยือนงูใหญ่อินเตอร์มิลานในเกมยุโรปวันพรุ่งนี้ จากประเด็นที่เจ้าตัวออกมาพูดในเชิงโจมตีอาร์เนอร์สล็อตที่ดรอปเขาสามนัดติดต่อกัน ซึ่งตัวเขาไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้มาก่อน และตัวเขาอาจที่จะอำลาทีมหลังบอกให้ครอบครัว บินมาดูเกมที่จะเจอกับไบรตันที่อาจเป็นเกมสุดท้ายของเขา หลายคนเลยเล็งเป้าไปที่ King of Egypt โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่อาจเป็นตัวปัญหาของทีม ก่อนหน้านี้ในยุคของเจอร์เกนคล็อปที่ซาลาห์ถูกดรอปเป็นสำรอง และเกิดมีปากเสียงกับคล็อปจนมีข่าวว่าซาลาห์อยากย้ายออกจากลิเวอร์พูลในปีนั้น หากเจอร์เกนคล็อปไม่ออกไป สุดท้ายก็ต้องมาลุ้นกันว่า บอร์ดบริหารจะเลือกเก็บใครไว้กับทีมเพื่อเดินหน้าต่อ จะปลดอาร์เนอร์สล็อตหรือจะตัดโมฮัมเหม็ดซาลาห์เวลาคือคำตอบ